ทะเลยังมีคลื่น ชีวิตจะราบรื่นต้องมีอุปสรรค สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันทางช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล เป็น อี พี ที่สอง ใน เอ่อ ต่อเนื่อง ช้านะจักหน่อยพี่น้อง เนื่องจากอากาศมันร้อน โทรศัพท์มันบันทึกคลิปบ่ได้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่คอยเบิ่งคอยแยง อี พี นี้สิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวศิลปิน ที่อยู่ในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เป็นศิลปินคลื่นลูกใหม่ เป็นศิลปินที่กำลังเรียนรู้ กำลังพัฒนา ที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นศิลปินชั้นแนวหน้าในอนาคต นั่นก็คือ สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษ อีหลาน้อยโซเฟีย ที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ถึงมื้อวาน ว่าคนนี้นี่แหละที่พ่อจะปั้นแม่นบ่ ให้เด่นให้ดังในอนาคต ขอแค่รักษามาตรฐานของตัวเอง การกระทำตัวของตัวเอง เดินตามไอดอลอย่างพี่อุ๋งอิ๋ง การวางตัวของการเป็นศิลปินวางตัวเช่นไร รักองค์กรให้มากๆ ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ รอวันและเวลาที่จะเจริญเติบโตในอนาคต อีหลาน้อยโซเฟียนี่มีความเป็นไปได้สูงมาก ในหลากหลายเรื่องราวหลากหลายบริบทในอนาคต บ่ว่าสิเป็นการร้องการลำ เป็นนางเอก เป็นนางแบบ เพราะอย่างรูปร่างหน้าตาได้หมด พอได้เชื้อสายทางด้านเมืองนอกเมืองนามาแม่นบ่พี่น้อง ซุ้มเสียงกำลังพัฒนา ปีนี้ สิบเอ็ด สิบสอง ปี แล้วเป็นเด็กน้อยที่กำลังเรียนรู้ กำลังพัฒนาตามไอดอลของเขา อีหลาน้อยโซเฟียนี่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะสิเฝ้าติดตามตั้งแต่ไปออกรายการซุปเปอร์เทน ที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์อยู่บนเวที แล้วเฮ็ดให้รายการซุปเปอร์เทนคนติดตามติดในมาแรง ซึ่งบ่เคยมีปรากฏมาก่อน ความฝันของอีหลาน้อยโซเฟียคืออยากจะมาขึ้นอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับไอดอลก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อยากมาอยู่ใกล้ไอดอล อยากมาเดินตามความฝัน เอาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นแบบ นับว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความคิด เป็นเด็กน้อยที่มีความอ่านที่ดี เห็นซุมื้ออีหลาน้อยกะสิคอยตามทายอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่ง ในช่วงหลังจากที่โซ่ของเจ้าของเสร็จแล้ว ลงมา ลงมา อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะสิออกบาดนี้ก็เป็นผู้ถือกล้องเป็นยูทูบเบอร์น้อย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเฮาก็สิได้เคยเห็นติดตามในช่วงนี้ล่ะหวังสองสามมื้อนี่ เป็นคนที่มาถ่ายทำคลิป ผู้เป็นเอื้อย ผู้เป็นแม่แบบ ผู้ที่เป็นต้นแบบ อนาคต ผมว่าบอสโจเพิ่นวางแนวทางไว้แล้ว เพิ่นแนมเห็นอนาคตไว้แล้ว ว่าสิสร้างสิแปลงไปแนวใด ขอเพียงแค่อีหลาน้อยโซเฟียนี่ อยู่ในกรอบ อยู่ในร่องในรอย บ่ผิดหวังแน่นอน เพราะซุ้มเสียงร้องเพลงได้หลากหลายสไตล์กำลังพัฒนาขึ้น อย่างต่อเนื่อง เพราะตอนนี้ สิบเอ็ด สิบสอง ปีเอง ก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า สิบหก คือจังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิเจนเวทีว่าเนี่ย เพราะว่าฝึกฝนมาตั้งแต่น้อยเวทีใหญ่แล้ว ประสบการณ์ก็สิเพิ่มมากขึ้น ในการที่อีหลาน้อยโซเฟียเข้ามา ก็ได้รับกระแสนิยม จนได้ไปร้องเพลงคัฟเวอร์ของสุสายใย ตัวแฟนว่าจังใด ก็ได้รับกระแสนิยมกันมากพอสมควร ด้วยซุ้มเสียงและน้ำเสียงที่ไพเราะอ่อนหวานไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับอีหลาน้อยโซเฟีย ก็นับถือว่าเป็นนักร้องที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งเด้ ในสายการเป็นนักร้อง การเป็นศิลปินหมอลำ มันมี มีจุดขายอยู่แล้วคือเป็นลูกครึ่ง ยิ่งร้องรำได้ ร้องเล่นเต้นได้ครบเครื่อง อนาคตปังแน่นอน ผมว่าเด็กน้อยคนนี้ปังแน่นอน ไปทางนางแบบก็ได้ ไปทางมิสแกรนด์ก็ได้ คือไปได้หลายทาง เพราะว่ารูปร่างหน้าตาหน่วยก้านดี เพียงแค่ ขอเพียงแค่ว่า ไม่นอกกรอบ บ่สะดุดขาเจ้าของ เด่นดังแน่นอน ถ้าบ่จั่งซั้นบอสโจเพิ่นสิบ่เซ็นสัญญายาวดอก เพราะเพิ่นมาเอามาฝึก เอามาฝนแม่นบ่ เพื่ออนาคตที่ดีของอีหลาน้อยโซเฟียนี่ล่ะ อีพีนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำในเรื่องราวของอีหลาน้อยโซเฟียไว้แต่เพียงเท่านี้ มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่วัดป่ามัญจาคีรี อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ อีพีนี้สบายดีครับผม